อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่า เวลาที่เราเกิดมาเนี่ย จิตของเราเย็นจิตของเราว่างก็หมายความว่าในภาวะอย่างนั้นเนี่ยคือนิพพานอย่างความหมายของท่านงั้นเหรอฮะแล้วพอเรา มามีอารมณ์ปรุงแต่งเข้ามันก็ร้อนมันก็วอกแวก และถ้าเป็นเมื่อไหร่ก็ตามเราทำให้มันว่างได้เนี่ย ก็หมายความว่าเราก็สงบแล้วก็ หลุดพ้นจาก ความทุกข์
นั่นแหละปัญหามีว่ายังไงสรุปเป็นปัญหาให้ชัดลงไปมา
คือไม่เข้าใจว่าอย่างนั้นนิพพานที่ในความหมายของท่านเนี่ยก็หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ไม่ได้มี อารมณ์ไม่ได้มีเวทนาไม่ได้มี พวกนั้นมาเกาะเกี่ยวเนี่ยก็เรียกว่านิพพานทั้งนั้นนั่นแหละ
โดยหลักใหญ่มันอย่างนั้นแหละ ให้ถือว่าถ้าไม่มีความทุกข์ เวลาที่ไม่มีความทุกข์สภาพที่ไม่มีความทุกข์นั่น เรียกว่าดับแห่งทุกข์คือนิพพาน ที่มันก็มีหลายชนิด ที่ไม่มีทุกข์ก็มีหลายชนิด โดยหลักใหญ่ถือว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดอยู่ ตลอดเวลา เพิ่งเกิด เมื่อจิต มันมีการคิดนึกปรุงแต่งไปในทำนองที่เป็นทุกข์ ที่จริงวันหนึ่งก็ไม่กี่ครั้ง หรือบางทีก็สักครั้งสองครั้งหรือบางวันก็ไม่ได้ทุกข์ก็มี เมื่อไรเรียกว่าไม่ทุกข์เรียกได้ว่าไม่ทุกข์ก็ถือว่าอยู่ในสภาพ เดิมคือว่างคือ นิพพานแบบนี้ นิพพานตามธรรมชาติแบบนี้ เมื่อไม่ทุกข์มันก็อย่างเดียวกับว่างเมื่อว่างมันไม่ทุกข์ ว่างนี่มันว่างจากกิเลสว่างจากความทุกข์ เรียกอย่างสำนวนโวหารก็เรียกว่าว่างจากความรู้สึกว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ถ้ามันเดือดจัดมันก็เป็นตัวกูเป็นของกูธรรมดาก็เป็นตัวเราเป็นของเรา ความคิดปรุงแต่งชนิดนี้มีเมื่อไร ด้วยความยึดมั่นมันจะพูดแต่ปากมันมีความทุกข์ทันที นี่เรียกว่าไม่ว่าง ถ้ามันไม่มี ความคิดอันนี้มันก็เรียกว่าว่าง ทีนี้ไอ้ว่างหรือไม่ทุกข์เนี่ยมันมีหลายระดับ มันมีหลายระดับ หรือว่าจะหลายหลายชนิดก็ได้ คือที่มันเป็นอยู่เองตามธรรมชาตินั่นนะก็เรียกว่าไม่ทุกข์เหมือนกัน หรือว่างเหมือนกันแต่มันว่างตามแบบ ธรรมชาติ จิตของเราว่างจากตัวกูของกูไม่มีความทุกข์ตามธรรมชาติ เช่นเด็กเกิดมานี่ก็ไม่ได้ทุกข์จนกว่ามันจะมีเรื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรานอนหลับมันก็ไม่ทุกข์ หรือว่าง แต่ว่างแบบนี้ยังไม่ใช่ที่ต้องการ ในที่นี้ เพียงแต่เอามาพูดให้เห็นพูดให้สังเกต ว่า เรามีพื้นฐานมี เหมือนกับว่าเดิมพัน ทุนสำรองก็ตามเป็นเรื่องว่างอยู่แล้ว นั่นจึงให้เห็นว่ามันไม่ยาก ที่จะทำให้ว่างเพราะว่าเดิมพันมันเป็นความว่างอยู่แล้ว ที่ทำให้มันยิ่งขึ้นไปนั่น ตรงนี้ต้องเข้าใจคำว่าจิตตามธรรมดา ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงนั่นให้มองเห็นซะก่อน จนกว่าจะได้เรื่องมาสำหรับที่ให้โลภให้โกรธให้หลงมันจึงจะเกิด ขึ้นมาเป็นความโลภความโกรธความหลง เมื่อมันไม่มีคือว่างจากความโลภความโกรธความหลงมันเป็น นิพพานชนิดหนึ่ง คือนิพพานชั่วคราวนิพพานประจวบเหมาะ ตามธรรมชาติของมัน พอเราโลภขึ้นมาก็หายไปอีกเป็นยุ่งเป็นวุ่นเป็นทุกข์ร้อนเป็นไฟ โกรธขึ้นมา โง่ขึ้นมาก็เหมือนกัน อย่าเอาเป็นนิพพานเดียวกันหมดมันจึงให้แจกเป็น ชั้นๆว่าอย่างน้อยที่สุดสัก3นิพพาน นิพพานคือเย็นไม่มีทุกข์เนี่ยอย่างน้อยสัก3ชนิด ที่เป็นไปเองตามธรรมชาติหรือโดยบังเอิญที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยมันว่างมันเย็นนี่ หรือแม้ที่สุดอย่างมาที่นี่นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ที่นี่ในป่าร่มไม้นี่มันเย็นมันว่างไม่มีกิเลสนี่ก็เหมือนกันเรียกว่า มันเป็นไปตาม ธรรมชาติหรือโดยบังเอิญ นี่เป็นของที่ ได้ง่ายหรือได้แน่แต่มันเป็นระดับ ต้นระดับต่ำระดับน้อยๆแต่ว่าจะน้อยหรือใหญ่เนี่ยรสชาติเหมือนกัน ความไม่มีทุกข์นี่รสชาติเหมือนกัน มันผิดกันเพียงว่า ช้าหรือเร็ว ว่า ตายตัวหรือไม่ตายตัว ตายตัวมันก็ถ้าว่างแล้วก็ว่างเลยตลอดชีวิตไปเลยตายตัว นี่ถ้าไม่ตายตัวก็หมายความว่าว่างเดี๋ยวก็กลับมาไม่ว่างอีก มันต่างกันอย่างนั้น นิพพานชั้นพื้นฐาน เขาไม่ได้เรียกกันว่านิพพาน เพราะเขาไปสนใจหรือพูดกันแต่เรื่องนิพพานที่เป็นพระอรหันต์ ไอ้นิพพานชั่วคราวนิพพานบังเอิญนี่เขาไม่ค่อยพูดกันที่จริงมันก็มีในพระคัมภีร์ แต่การสอนมุ่งแต่นิพพานชั้นสูงสุดอย่างเดียว ที่มาก็เอามาให้เห็นเอามาพูดให้ได้ยิน บางคนก็ไม่เชื่อ คิดว่าว่าเอาเอง ว่าทำเอาเองแต่งขึ้นเองว่าเอาเอง แล้วก็อ้างหลักฐานให้ดูว่าคืออย่างนั้นอย่างนั้นเช่นตทังคนิพพานนั่นเอง นิพพานประจวบเหมาะ สามายิกะนิพพานนี่คือนิพพานชั่วคราว ที่คนธรรมดาจะมีจะได้อยู่เป็นคราวๆชั่วคราวหรือประจวบเหมาะก็ได้ ถ้ามองข้ามอันนี้แล้วเข้าใจนิพพานไม่ได้ ต้องเข้าใจอันนี้แล้วทำให้มันดีขึ้นมากขึ้นนานขึ้นยาวขึ้น
คือ ที่ท่านอาจารย์พูดนี่ก็คล้ายๆกับว่าถ้าเผื่อจะเปรียบเทียบแบบคล้ายๆความเป็นแม่เหล็กเนี่ย ขั้นต้นเนี่ยก็เหมือนอย่างกับว่ามันเป็นแม่เหล็กชั่วคราวแล้วมันก็หายไปมันก็กลับมาแต่ถ้าหากว่าเราฝึกจิตจนกระทั่งมันได้ อยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นมันก็ถึงขั้นสูงสุดอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ
ถ้าเปรียบมันก็ได้ แต่คำว่านิพพานนี่มันไปทางหนึ่ง มันไปในทางว่างคือทางไม่มี มันเป็นลักษณะพูดเป็น negative อยากให้มันเกิดขึ้นมาได้เท่าไหร่ มันก็ เป็นนิพพานเท่านั้นหรือมากเท่านั้น ถ้าพูดมีมันเป็น
แล้ว
positive นี่มันพูดอย่างลักษณะเอาออกมาระบายออกหรือเอาออก เรา ให้จิตว่างจากโลภะโทสะโมหะ มากขึ้นคือก็ดีขึ้นแล้วก็นานขึ้น มีหน้าที่ทำอย่างนั้น งั้นเราจะต้องรู้จักไอ้ชั้นแรกๆที่ชิมลองนั่นก่อนถ้าไม่อย่างนั้นจะเอากำลังใจที่ไหนมาทำมันต้องพิจารณาเห็นให้ประโยชน์คุณค่าของนิพพาน ในขั้นต้นนี้ก่อนแล้วจะชอบแล้วก็พยายามมีกำลังที่จะพยายาม มันต้องสังเกตเวลาที่เราว่าง ประเภทชั่วคราวนี่ชิมลองนี่ ให้พบเสียก่อน ยกตัวอย่างเช่นว่ามานั่งอยู่ตรงนี้มันสบายมันว่าง แล้วก็ลองคิดดูนี่ถ้าเราจะทำอะไรจะทำเลขหรือจะค้นคว้าอะไรมันยิ่งทำได้ดี ก็เราก็เกิดสนใจว่าไอ้จิตที่ว่างจาก กิเลสรบกวนเนี่ยมันไม่ใช่หยุดหรือมันไม่ใช่ ทำอะไรไม่ได้ มันกลับไวเป็นไดนามิกสูงสุดโดยซ้ำไป ในไม่ว่างนะมัน ไม่กระจ่างมันไม่แจ่มใสมันไม่ว่องไวในการที่จะคิด สิ่งที่เราต้องการจะคิดมันไปติด ตั้งอยู่ที่ เรื่องปรุงแต่งมืดมัวเป็นทุกข์
ยัง
เรื่องนี้ไม่ให้เรียนจากหนังสือ เพราะว่าเรียนจากหนังสือนั่นมันรู้น้อย ต้องเรียนจากธรรมชาติโดยตรง ธรรมะต้องเรียนจากธรรมชาติโดยตรงจึงจะได้ผลดีเต็มที่ นั้นเมื่อไรมันบังเอิญเกิดไอ้ความว่างขึ้นมาก็รีบตะครุบเอาทันทีสำหรับเป็นการเรียน ได้รับผลเป็นความว่างสบายใจนั้นน้อยเรียกว่าประโยชน์น้อย ที่จะเป็นประโยชน์มากคือเรียนทันทีเลยอ้าวนี่มันทำไมมันจึง สบายใจอย่างนี้ ค้นคว้าไปค้นคว้าไปจนพบอ้าวมันว่าง ว่างคือไม่กำลังไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ติดอยู่ในอะไร ถ้าไม่ว่างคือมันถูกผูกพันอยู่ด้วยอะไร ไม่เป็นอิสระ ไม่ใช่ว่าไม่คิดนึกอะไร มันคิดนึกอย่างอิสระหรือมันรู้สึกอย่างอิสระไอ้ไม่ว่างมันติดพันมันถูก อะไรรบกวน ติดตั้งกันอยู่ เรื่องจะทำความคิดอย่างเรื่องบ้านเรือนก็ดีความคิดอย่าง วิปัสสนามรรคผลนิพพานก็ดีต้องการจิตชนิดนี้ทั้งนั้น จึงยกตัวอย่างให้ฟังว่าคนจะคิดเลขคนจะยิงปืน หรือแม้คนแต่จะชกต่อยกัน คนที่มีจิตว่างชนิดนี้เนี่ยจะทำได้ดีที่สุดแต่เขามักจะเข้าใจผิดว่าว่างแล้วคือคิดอะไรไม่ได้ คล้ายๆใจลอยอย่างนั้น มันคนละคำแล้วคนละความหมาย จะยิงปืนให้ดีที่สุดจิตต้องลืมอะไรหมดนอกจากเป้า หรือว่า เราจะ ทำเลข หรืออะไรที่มันต้องใช้จิตใจทุกอย่างจะต้อง อื่นๆต้องออกไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้สึกที่เกี่ยวกับตัวนั่น ว่ากูจะได้จะเสียจะอย่างนั้นจะอย่างนี้อย่าให้มี ความคิดที่ว่าเราจะต้องทำเราคิดแต่ที่แรกได้นี่ว่าจะต้องทำอะไรทำอย่างไรเรารู้แล้วแต่พอลงมือทำแล้วลืมหมดเรื่องตัวตนของตนลืมหมด เหลือแต่จิตที่ว่างจากไอ้สิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็ ประกอบไปด้วยคุณสมบัติ ที่ทำได้ดีตามบาลีก็ว่า จิตนั้นสะอาดดี จิตนั้นแน่วแน่มั่นคงดีจิตนั้นว่องไวดี เรียกว่าปริสุทธโธสมาหิโตกัมมนิโย ก็เคยเทียบศัพท์ให้เห็นกันในหนังสือว่า บริสุทธิ์เนี่ย คือเพียว บริสุทธิ์ บริสุทธิ์อย่างล้วนนะไม่มีอะไรเจือแล้วก็ สมาหิโตนั้น steady หรือ firm หรือ ที่มันหนักแน่นแน่วแน่ แล้วก็กัมมนิโยนั่นคือ activeness ในบาลีเขาระบุไว้สามข้ออย่างนี้จึงจะเป็นจิตที่ ว่าง จาก อัตตาอัตตนิยา คือตัวตนหรือของตนหรือตัวกูหรือของกู เป็นจิตว่างที่นี้ใจทำอะไรทำได้ดีหรือจะหาความสุขก็หาได้อยู่ในตัวมันเอง ท่านก็จึงใช้จิตชนิดนี้พิจารณาวิปัสสนาจนบรรลุมรรคผลนิพพานไปได้ ทีนี้พวกที่อยู่ในโลกจะต้องทำการทำงานประกอบอาชีพอะไรก็ตามก็ต้องมีจิตชนิดนี้มันจึงจะเป็นสุขอยู่ในตัวการงานแล้วทำงานได้ดี ขณะที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศก็รู้สึกครื้นเครงอยู่ในใจไม่มีความทุกข์ไม่วิตกกังวลไม่หวาดระแวงไม่กลัวอะไรมันสนุกครึกครื้นนะ ถ้างานนั้นก็ทำได้ดีได้ผลดีด้วย ถ้าไม่ว่างก็หมายความเป็นห่วงนั่นห่วงนี่โดยเฉพาะห่วงที่จะผิดจะพลาดจะเสียจะหายจะเสียเกียรติยศจะเสียเงินจะนี่ ถ้าอันนี้มารบกวนเรื่อยแล้วก็แปลว่าไม่ว่าง อย่างยิ่ง มันก็ไม่มีความสุขเวลานั้นแล้วก็งานก็ทำได้ไม่ดี ข้อนี้เราเลยสรุปให้ฟังว่าให้ทำงานทุกชนิดโดยจิตว่าง แต่ละคนก็ฟังไม่ถูกส่วนมากคือครั้งแรกๆฟังไม่ถูกเขาไปฟังถูกแต่ว่า ว่างนั่นคือไม่คิดนึกอะไรไม่รู้สึกอะไรใจเป็นคนใจลอย หรือว่าเป็นท่อนไม้ร่างกายเป็นท่อนไม้เรื่อย แรกออกมาก็เป็นอย่างนั้นประสบปัญหาอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็ยังชั่ว มีคนจำนวนมากค่อยฟังเข้าใจขึ้นว่าว่างตามแบบของพระพุทธเจ้านั่นคืออย่างไร อยากจะขอทบทวนย้อนต้นเมื่อกี้หนึ่งว่า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แก่จิตและจิตนี้ก็จะว่าง ว่างอยู่ตามธรรมชาติว่างแบบธรรมชาติ เพราะว่ามันไอ้ว่างนั่นคือสภาพเดิมแท้ของมัน ไอ้วุ่นนั่นคือผิดธรรมชาติเพราะมันคอยแต่จะตกไปยังสภาพเดิมแท้ของมันแหละ อย่ามีอะไรมากระชากมาดึงมันแล้วมันจะตกไปหาสภาพเดิมแท้ของมันคือว่าง ก็คิดดูดิไอ้จิตของเราไปคิดคิดคิดอะไรเดี๋ยวมันก็กลับมาให้ หยุดมันไม่คิด หรือว่าทางร่างกายเหมือนกันทำการทำงาน ไปพักหนึ่งเดี๋ยวมันอยากหยุดอยากนอนอยากหยุดพักหรือนอน ไอ้ว่างของร่างกายก็คือพัก ไอ้ว่างของจิตก็คือไม่คิด ไม่วิตกกังวลไม่คิด ถ้าเรารู้จักผสมโรงกับธรรมชาติให้ดีๆมันว่างง่ายที่สุด เดี๋ยวนี้เราไม่เข้าใจและบางทีก็ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ได้ทำให้ถูกต้อง ตามกฎเกณฑ์อันนี้ ซึ่งเป็นกฎของธรรมชาติ แต่ว่าเนื่องจากพระพุทธเจ้ามาสอนคล้ายๆกับว่าพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไป ถ้าว่าโดยที่แท้แล้วมันคือกฎของธรรมชาติความลับของธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าท่านทราบให้เอามาสอน จึงให้สังเกตเห็นว่าธรรมดาหรือธรรมชาตินั้นจิต อยากอยู่นิ่งๆหรือว่างๆเป็นอิสระ แต่แล้ว การวิวัฒน์ของมนุษย์เนี่ย ซึ่งต่างจากสัตว์เดรัจฉานมากขึ้นมากขึ้นนี่ ก็ทำให้ไม่ว่างยิ่งขึ้นทุกที เพราะความวิวัฒน์ของมนุษย์นี่มันทำให้ตาหูจมูกลิ้น กายสอดสายหาเหยื่อแรงขึ้นทุกที ถ้าสัตว์เดรัจฉานมันอยู่ในสภาพเท่าเดิม แต่สำหรับมนุษย์นี่มันวิวัฒน์ขึ้นทุกที มันแรงขึ้นทุกที เพราะนั้น ไอ้มนุษย์จึงเกิดปัญหาเรื่องไม่ว่างเนี่ยมากขึ้น จึงมีความทุกข์เฉพาะมนุษย์ อย่างที่เขาเรียกว่าบาปสำหรับมนุษย์โดยตรง ที่เรียกในคัมภีร์คริสเตียนในบาป ไม่บาปที่ ผัวเมียคู่แรกทำขึ้น มันเกิดไปวิวัฒน์ในทางที่จะ รักดียิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งสัตว์เดรัจฉานมันไม่ต้องการหรือว่าไอ้มนุษย์รุ่นแรกมันก็ไม่ต้องการ จนกว่ามันจะรู้จักเรื่องดีเรื่องชั่ว สมมติเปรียบเหมือนกับว่าพวกเมียคู่นี้กินผลไม้ต้นนั่นเข้าไป เกิดรู้จักดีจากชั่วก็เป็นบาปสำหรับมนุษย์ตลอดกาลไปเลย นั่นคือไม่ว่างละจากสภาพความว่างตามธรรมชาติ เพราะว่ามันต้องการความก้าวหน้าหรือวิวัฒน์ในทางอร่อยอร่อย ทางอายตนะเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยมันทิ้งสภาพเดิม แต่ถึงอย่างนั้นธรรมชาติแท้ๆมันก็อยากจะหยุดว่างลงไปหาว่างอยู่เรื่อยไปนะ พอไม่มีอะไรมานั่นมันก็กลับไปสู่สภาพว่าง แต่หายากกันทุกที มนุษย์ยิ่งวิวัฒน์อะไรก็ยิ่งไกลจากไอ้สภาพว่างเดิมหรือว่างง่ายๆยิ่งทุกที ที่มาถึงสมัยนี้มันก้าวหน้ากันใหญ่เรื่องไอ้สิ่งที่จะมายั่ว มาเป็นเหยื่อทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่มันก็ยิ่งว่างยากขึ้น นั้นมนุษย์สมัยนี้ก็มีความทุกข์มากขึ้นเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เขาทำเอาเอง ที่เราก็มานึกถึงข้อนี้ว่าพระพุทธเจ้าท่าน รู้สิ่งที่จะ แก้ไข ความทุกข์ ที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่เมื่อมนุษย์มีวิวัฒน์มาก มีวิวัฒนาการมากในทางจิตนี่ ยิ่งวิวัฒน์ทางจิตมากเท่าไหร่จะยิ่งมีความทุกข์ลึกซึ้งละเอียด ลึกลับมากขึ้นเท่านั้น นั่นเกินจึงจำเป็นที่จะต้องมีอะไรหนึ่งมาอันหนึ่งมาช่วยแก้หรือมาช่วยทดแทนนี่คือธรรมะ นั้นสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องการธรรมะ แต่พอละสภาพสัตว์เดรัจฉานมากขึ้นเท่าไรจะยิ่งต้องการธรรมะมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันเก่งหรือมันไวไปในทางที่จะจับฉวยเอาเหยื่อสำหรับกิเลส กิเลสมันก็จะเจริญและมีความทุกข์มาก นั้นต้องมามีสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องกำกับชดเชยทดแทนไว้ว่า ฉลาดขึ้นเท่าไรก็จะยิ่งฉลาดในทางที่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นมากขึ้นเท่านั้น นั้นธรรมะก็ตั้งต้นที่นั่นนะตั้งต้นเมื่อมนุษย์รู้จักดีรู้จักชั่ว คือวิวัฒน์ทางจิตใจ นั้นเรา ยิ่งเป็นมนุษย์อย่าง <laughs> มนุษย์เนี่ยมากเท่าไหร่ยิ่งไม่ว่างมากเท่านั้นจะมีความทุกข์มากเท่านั้น นี่จะปล่อยอย่างสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้ไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน นั้นก็ต้องมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่ เข้ามาแทนให้ใหม่คือธรรมะเนี่ยคือหลักธรรมะวิธีที่จะทำให้มัน ว่างและไม่ทุกข์ ถ้าทำได้มากกว่าที่ธรรมชาติมอบให้นั่นเป็นส่วนของธรรมะ ของพระพุทธศาสนาหรือของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าท่านก็ไปไกลมาก จนถึงว่าว่างเด็ดขาดเลย เรียกว่าว่างเด็ดขาดกันเลยเป็นพระอรหันต์กันเลย ก็เลยสูงสุด ที่อย่างตามสุดก็คือไปตามธรรมชาติที่มันว่างเอง ที่อยู่ตรงกลางคือว่าเพียงแต่ว่ารู้จักบังคับจิตให้ว่างนะบังคับจิตให้ว่าง ส่วนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่บังคับจิตให้ว่างมีวิธี ทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออบรมทำมันอีกอย่างใดอย่างหนึ่งจนมันว่างโดยไม่ต้องบังคับ เนี่ยความว่างจึงมีสามชนิด ว่างเองตามธรรมชาติชั่วคราวนั้นก็ชนิดหนึ่ง มนุษย์มีเทคนิค อะไรตามวิธีของโยคีมุนีที่จะหยุดมันว่างมันว่างนี่ชั่วขณะนี้ก็ วิธีหนึ่ง ทีนี้วิธีของพระเจ้าก็ว่างกันจริงว่างกันเด็ดขาดเรียกว่าสมุจเฉทะนั่นเพราะพิจารณาเห็น ในทางสติปัญญา อย่างลึกซึ้งถึงที่สุด ว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นมันหลอกลวงทั้งนั้นคือมันว่างจากสาระที่ควรยึดถือมันหลอกลวงทั้งนั้น เพราะเห็นอย่างนี้มันว่างเองจิตมันว่างเอง นั่นวิธีสูงสุดของพระพุทธเจ้าคือให้มองเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง โลกข้างนอกคือไอ้สิ่งต่างๆในโลกนี้ก็เรียกว่าโลก ที่มันเข้ามาเกี่ยวกับเราทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่ก็เรียกว่าโลก กระทั่งมันเข้าไปอยู่ในจิตใจเป็นความรู้สึก ที่เรียกว่า feeling อะไรต่างๆนี่ก็เป็นโลกนั่นก็คือโลก ก็เลยหมด ให้เห็นโลกทั้งทุกชนิดทุกประเภทนี่ว่า ว่าง จากสาระ ที่ควรจะถือว่าเป็นตัวตน หรือว่างจากตัวตนก็แล้วกันนะมันเองก็ไม่ใช่ตัวตน สาระที่เราจะไปจับฉวยว่าเป็นตัวตนมันก็ไม่มี มีแต่ว่าพอไปจับฉวยเข้าก็จะเป็นทุกข์เท่านั้นเพราะจิตมันไม่ว่างขึ้นมาทันที นั่นจึงสอนในเรื่องไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าไม่มีส่วนไหนที่ควรจะยึดมั่นถือมั่น อันนี้เลยเป็นหัวใจของพุทธศาสนา ท่านเมื่ออ่านหนังสือก็สังเกตดูให้ดีประโยคนี้อ้างมาพูดไว้บ่อยที่สุดในหนังสือ ที่พิมพ์ขึ้นจากคำบรรยายต่างๆที่เคยบรรยายว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะนี่ หลายปีมาแล้วแรกพูดทีเดียวคุณสัญญาไปเขียนไว้ข้างหมอน สัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าตัวตนหรือของตนนี่เป็นพุทธภาษิต ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสในฐานะที่จะเป็นให้เป็นหัวใจทั้งหมดของพุทธศาสนา สิ่งทั้งปวงก็คือทุกสิ่งจริงๆมันก็ไม่ว่าอะไร จะดีก็ตามชั่วก็ตามก็ตามอย่าได้ไป ยึดมั่นในทำนองว่าตัวกูว่าของกู ส่วนการที่จะตั้งใจทำอะไรให้จริงด้วยความจริง ซึ่งภาษาไทยเรียกว่ายึดมั่นหรือถือมั่นนั่น มันอีกคำหนึ่ง นั่นมันถือมั่นด้วยการตั้งจิตอธิษฐานจิตด้วยสติปัญญาว่าจะทำให้จริง แต่ส่วนยึดมั่นโน้นคือยึดมั่นด้วยความโง่ด้วยความหลงด้วยกิเลสด้วยอวิชชายึดมั่นนี่ในความหมายว่าอย่างนี้เป็นตัวฉันอย่างนี้เป็นของฉัน มันเป็นประเภทไอ้ self หรือ ego egoistic conception thought อะไรเหล่านี้ มันคนละอันกับที่ว่าเราตั้งใจจะทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดอย่างนี้ ไม่ใช่อันเดียวกัน อย่างนี้ไม่ใช่ยึดมั่น เช่นว่ายึดมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ก็มีสองอย่างยึดมั่นในความโง่ก็เป็นแบบนี้แล้วมีทุกข์ แต่ยึดมั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไปเห็นว่ามันเป็นหลักการอย่างนั้นทำกันแล้วมันดับทุกข์อย่างนี้ไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ได้ห้าม แต่ยึดมั่นถือมั่นโดยอวิชชาด้วยความโง่พอยึดก็ หนักทันทีเหมือนว่าจับของหิ้วขึ้นมาหนักทันที นี่ก็อยู่ในเรื่องที่ว่า อันดับแรกต้องเห็นโลกหรือสิ่งทั้งปวงว่างอย่างนี้ก่อน เห็นด้วยสติปัญญาอย่างลึกซึ้งจิต สิ่งที่เรียกว่าจิตนั่นแหละเป็นผู้เห็นด้วยปัญญาอันลึกซึ้ง ทีนี้จิตมันจะไปคว้าอะไรได้มันจะยึดอะไรได้อะ เพราะมันเห็นอย่างนี้โดยสติปัญญาแต่แล้ว ถ้าเราไม่ต้องบังคับว่าจิตอย่ายึดถือนะไม่ต้องบังคับ เมื่อจิตมันเห็นนี่ มันเห็นอย่างที่เรียกว่าเห็น โดย experience realization intuitive wisdom มันเห็นอย่างนี้มันไม่ต้องบังคับ นี่เขาเรียกว่าเห็นว่างตามแบบของพระพุทธเจ้า ไม่ต้องบังคับ มีแต่ว่าทำให้มันแรงขึ้นแรงขึ้นให้มันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนชินเป็นนิสัย แล้วก็ว่างจริงแล้วเป็นพระอรหันต์แบบนี้ ที่แบบที่บังคับเนี่ยคือว่าเขาค้นพบกันก่อนพระพุทธเจ้าเกิดนั่น ให้จิตไปผูกไว้กับสิ่งอื่นเสียหรือว่าบังคับอย่างนั้นอย่างนี้อย่าให้จิตเกิดความยึดมั่นได้ อย่างนี้เป็นฌานเป็นสมาธิเป็นสมาบัติมีความสุขอยู่ในแค่ที่มันยังเป็นฌานเป็นสมาบัติ พอออกจากนั้นมันก็ยึดมั่นอีกแค่ อย่างนี้ก็เรียกว่าว่างเพราะบังคับ แต่ก็ยังดี มันก็ยังมีความสุขในขณะนั้น แต่ไม่เด็ดขาด ไม่ว่างเด็ดขาด และต้องทำด้วยอำนาจของไอ้ การบังคับ อำนาจของการบังคับจิต ส่วนอันนั้นไม่เกี่ยวกับบังคับเกี่ยวกับความรู้พอรู้แล้วมันไม่ยึดเอง ส่วนอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรู้มันจึงต้องมีเทคนิคของการบังคับ นี่เขาเรียกว่าทำสมาธิล้วนๆเป็นสมถะล้วนๆไม่เกี่ยวกับวิปัสสนา เนี่ยตรงกลางอันนี้คือต้องบังคับมันจึงจะว่าง ที่ อันแรกที่สุดย้อนกลับไปอันแรกคือว่าบังเอิญประจวบเหมาะบังเอิญหรืออยู่ตามธรรมชาติเช่นเหนื่อยเข้ามาก็นอนหลับ นอนหลับก็ว่าง เรื่องมันคิดคิดไปแล้วมันขี้เกียจคิดมันก็หยุดมันเอง หรือว่าประจวบเหมาะเช่นว่ามาที่อย่างนี้มันก็ว่างเอง อย่างนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยบังคับก็ไม่ได้บังคับพิจารณาก็ไม่ได้พิจารณา เพียงแต่มันว่างเองตามธรรมชาติ นี่เรียกว่าความว่างที่เกิดมาจากการประจวบเหมาะ ตามธรรมชาติ นี่เป็นอันดับต่ำที่สุด อันดับที่สองก็คือบังคับโดยเทคนิคที่เขาค้นพบมานานแล้ว คือพวกสมาธิฌานสมาบัติต่างๆที่อันที่สามพระพุทธเจ้าพบถอนรากถอนโคนโดยสติปัญญาเห็น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นมายามันเป็นของ ว่างจาก สาระที่ควรยึดถือแล้วพอจิตไปเห็นข้าวจิตว่างเอง ทั้งสามว่างนี่ต่างกันเป็นคนละอย่างไกลกัน โดยต้นเหตุหรือว่าโดยลักษณะหรืออะไรก็ตามแต่ว่าผลมันมีรสชาติเหมือนกัน ถ้าลงว่างแล้วไม่มีทุกข์ นี่มันน่าแปลกอยู่ตรงนี้ว่าถ้ามันลงว่างแล้วมันไม่มีทุกข์จะว่างแบบนี้หรือว่างแบบนี้หรือว่างแบบนี้ไม่มีทุกข์ทั้งนั้น เราก็ไต่กันมาตามลำดับ จากสิ่งที่เป็นเองตามธรรมชาติมาหาที่เราบังคับให้นานหน่อยให้นานออกไป ถ้าขี้เกียจบังคับก็ไปหาวิธีที่ไม่ต้องบังคับแต่ว่าทำลายไอ้รากเหง้าของความไม่ว่างเสีย เรื่องความว่างมันเป็นอย่างนี้ อาตมาก็พยายามจะอธิบายอย่างนี้ แต่ว่าคนเขาก็ไม่เข้าใจอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนที่จะเข้าใจ ขึ้นบ้างแล้วเข้าใจอย่างนี้ ครั้งแรกก็หาว่าเป็นเรื่อง งมงายบ้าบ้าบออะไรอย่างเลย บางคนก็ถึงว่าจิตว่างไม่ได้ นี่แล้วปิดหูปิดตาทีเดียวว่าจิตว่างไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าว่างนั่นคืออะไรว่างของเขาคือว่าเหมือนกับสลบหรือหลับหรือตายอย่างนั้นเรียกว่าว่าง ไอ้เราบอกว่ายิ่งว่างยิ่งว่องไว ยิ่งว่างยิ่งเป็นสุข ยิ่งว่างยิ่งเฉลียวฉลาด พูดกันไม่รู้เรื่อง เราคิดว่า15 ปีแล้วที่เลยพูดคำแรกเรื่องความว่างเลย ก็กินเวลาก็10 ปีคนจึงจะ เริ่มเข้าใจบ้างเดี๋ยวนี้ก็มีคนเข้าใจบ้าง นี่ทีนี้ปัญหาอะไรที่ยังเหลืออยู่ก็ถาม นี่โดยไอ้สมมติฐานมันมีอย่างนี้ ที่มันมีปัญหาที่เหลือตรงไหนก็ถามเฉพาะส่วนนั้น